แม่เจ้ามีของมาส่งอีกแล้วครับ มาชิ้นหนึ่งละ เดี๋ยวดูกันว่า ของชิ้นนี้คืออะไร ดูกันครับ อ่านี่แล้ว โอ้ โอเค แปลกใจมากเลย
ฮะ
มันคืออะไรครับของกินเนาะ
ปลา
กระเพาะปลา อ๋อ
ทำไมอะที่ไม่สั่งคนอื่นสั่งให้เหรอ
ใช่
เขาจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วครับ
ครับผมจากต่างประเทศนู่น
จริงเหรอ
ครับ
สั่งสั่งจากที่ไหน
น่าจะยุโรป
เหรอ
ครับ
มันทำได้ด้วยเหรอทำยังไงอ่ะ
ก็ที่กองอยู่บนโต๊ะ
เออ
นั่นน่ะจากเทสโก้โลตัส
เรา
สั่งจากต่างประเทศแล้วก็เข้าไทย
ทำไงอะ
ก็น่าจะแค่เหมือนกับส่งออนไลน์ก็เหมือนกับที่เราสั่งในประเทศแต่เขาสั่งจากต่างประเทศ
อืม
เสร็จปุ๊บก็อันนี้นี่เดานะเดานะ แล้วเขาก็เพราะมันมีหน้าบินที่เป็นหน้าบินไทยกับหน้าบินนอก นะครับ ไม่รู้ยังไงวันนี้ก็วันแรกที่เซอร์ไพรส์มากอะว่าเฮ้ย ของสดเป็นตู้มาเลยเมื่อกี้เป็นแบบรถกระบะเป็นตู้คอนเทนเนอร์ของเขาเลยอะขอบคุณมากครับ นี่ ดูสิ ดูดิ ดูนะว่าไอ้ตัวสามสหายมันก็ไม่ยอมเข้าเห็นไหม เปิดให้เขาไม่เข้าเชื่อป่ะ เนี่ยมายืนจ่อเดี๋ยวดูดิจะ อ่าดูนะเขาจะเข้าไหมอ่ะเข้าโอ้ยแสดงว่าไม่ใช่ตัวนู้น ผมก็จำไม่ได้หรอกเพราะว่ามันมีสองขาวกับหนึ่งดำ นั่นแหละฮะ มันจะมีขาวหนึ่งที่มันเปิดเท่าไหร่มันก็ไม่เข้าไม่สน ก็ขอบคุณสำหรับกระเพาะปลานะครับ กระเพาะปลา นะครับนี่ไง เห็นป่ะไม่รู้แหละเขาสั่งยังไงแต่เขาสั่งจากต่างประเทศมาแล้วก็ เนี่ย นี่ก็กระเพาะปลา ขอบคุณมากครับกระเพาะปลา สามถุงพอดีเลย โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ